ประกาศความลับ ต้องบอกว่าสิ้นสุดเรื่องคาใจเมื่อนักร้องดัง เจมส์ เรืองศักดิ์ ประกาศความลับกลางคอนเสิร์ตเคยคบนักร้องดังทาทายังเมื่อ 20 ปีก่อน เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเจมส์ เรืองศักดิ์ นักร้องนักแสดงพิธีกรชาวไทยอดีตนักร้องสังกัด RS และ GMM Grammy โดยในปี 2555 เจมส์ เรืองศักดิ์ได้กลับมาจัดคอนเสิร์ตรวมกับ RS อีกครั้ง และในปี 2556 ได้ร่วมคอนเสิร์ต RS Meeting ที่รวมศิลปินเก่าของ RS ไว้คับคั่งเช่นบาซู บอยสเก๊า แรปเตอร์ ลิปออย ทัศ เต๋าและอนันต์อันวา และวันที่หลายคนรอคอยก็มาถึงสำหรับงาน Grammy RS Concert โดยมีศิลปินจำนวนมาก ทั้งค่ายแกรมมี่และ RS ไปรวมตัวขึ้นเวทีด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองค่ายรวมตัวกัน ต้องบอกว่าสิ้นสุดเรื่องคาใจเมื่อล่าสุดนักร้องดัง เจมส์ เรืองศักดิ์ ประกาศความลับกลางคอนเสิร์ตถึงตำนานรักข้ามค่ายที่ไม่เคยมีใครรู้เคยคบนักร้องดังทาทายัง เมื่อ 20 ปีก่อน โดยช่วงหนึ่งเจมส์ได้กล่าวว่าใครที่สงสัยก็พยักหน้า ทาทายังกล่าวเสริมว่า คอนเฟิร์ม เจมส์วันนี้เอาอย่างเป็นทางการเลยเราไม่เคยถ่ายรูปคู่เราไม่เคยอยู่ร่วมซีนวันนี้ขอถ่ายรูปคู่หน่อย ท่ามกลางเสียงกรี๊ดสนั่นหอน ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าฮะฉันตกข่าวมา 20 ปี ฉันไปอยู่ไหนมาฉัน ไม่เคยรู้ เราผู้ที่ชอบทั้งสองคนในยุคนั้น แต่ไม่รู้เลยเหมือนกอล์ฟกับเชียร์เลยรู้ตอนข้ามกำแพงช่วงนั้นก็สวยงามเหมือนกันเนอะยุค 90 ทาทายังคนจีบเยอะมาก ยังจำข่าวนี้ได้แอบลุ้นด้วยเพราะชอบทั้งคู่ยุคนั้นคือสุด ทั้งคู่มิตรภาพแบบนี้น่ารักที่สุด